สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคนะฮะในการดูแลเลี้ยงพลูบราซิลนะฮะสำหรับใครที่เลี้ยงต้นพลูบราซิลนะครับต้องการให้สีเขาสวยนะครับแล้วก็มีสีด่างออกมาที่ชัดเจนลายชัดเจนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับซึ่งผมได้ทดลองทำแล้วนะครับระยะเวลาเดือนกว่าๆนะครับเกือบ2เดือนนะครับแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาชัดเจนขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าทำยังไงแล้วการเปลี่ยนแปลงของเขาจากแบบไหนเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนอันนี้เป็นต้นพลูบราซิลนะครับ จากการทดลองของผมนะครับผมเอาเขาไป โดนแดดช่วงเช้านะครับนะครึ่งวันเช้านะตั้งไว้โดนแดดครึ่งวันเช้านะครับผมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา นะจุดด่างของเขาจะเริ่มมีสีที่เข้มนะฮะแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับดูนะฮะ จากเดิมเขาจะมีแค่เส้นตรงกลางครับสีเหลืองนะฮะเส้นเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ ดูนะฮะเริ่มใหญ่ขึ้น ต้นพลูบราซิลเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับบางใบเขาจะเขียวเลยนะครับถ้าเราอยู่ในร่มนะฮะแต่ถ้าเขาเมื่อเขาได้รับแสงแดดนะฮะ อ่อนๆหรือว่าช่วงครึ่งวันเนี่ย ใบเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สวยขึ้น ลายด่างเขาก็จะชัดเจนขึ้นนะครับทุกคน ดูนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้นะฮะ อันนี้คือเขาเจอแสงนะครับ ใบเขาก็จะเปลี่ยนสีสวยมากนะครับ ลายเขาก็จะเด่นชัดขึ้นนะครับ ดังนั้นสรุปได้ว่านะครับ ต้นพลูบราซิลเนี่ยเมื่อเขาเจอแสงนะฮะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง ด่างเขาก็จะชัดขึ้นเด่นชัดขึ้นสวยขึ้นนะครับก็วันนี้ก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำต้นไม้ต้นพลูเนี่ย พลูบราซิลเนี่ยไปลองใช้ดูตามที่ผมได้ทดลองทำดูนะครับ นะฮะเขาก็จะแตกออกมานะสวยมากครับ ส่วน2ซองนี้นะครับผมใช้อยู่นะครับแล้วใช้เป็นประจำตั้งแต่เริ่มสร้างเพจเริ่มปลูกต้นไม้เลยนะครับมาดูอันแรกนะครับเป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตร 13-13 นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่สำคัญในการดูแลบำรุงต้นไม้ของผมนะครับก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับแล้วก็ประหยัดมากนะครับเราจะใช้3เดือนครั้งนะครับในการใช้นะครับในการดูแลต้นไม้ของผมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับผมจะใช้ในการกำจัดแมลงป้องกันมดแมลงขึ้นกระถางของผมนะครับในการใช้เราจะใช้ตั้งแต่เริ่มแรกในการปลูกเลย1ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากนั้น 1-2 เดือนเราจะทำการโรยที่หน้ากระถางอีก1ครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ